สวัสดีครับดีกับ PK Audio นะครับ วันนี้เอาเกตนะครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้ทำไมไม่โฟกัสเลย ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้ นะครับนี่ นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ ตัว T ตัวนี้มือหนึ่งสามหมื่นกว่า <laughs> มือสองขายอยู่เท่าไหร่ครับ สามพันห้านะครับนี่ Made in ยู เอส เอ ผมขายสามพันห้าตัวนี้โอนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เลยเอามาให้ดูกันว่า ของแท้ ยู เอส เอ เจ้าหนึ่งขาย ห้าพันเก้าร้อย พอดีเราลงตรงนี้ไป ไปแล้วนะครับ ก็เลย ขายราคานี้ไปเลยนะครับผม ดูหม้อแปลงนี่โอ้โหนะหม้อแปลงมันจะ ไม่เหมือนยี่ห้อทั่วไปนะ บูหม้อแปลงมันจะหนาปึ๊กแหละมันเป็นยังไงไม่รู้หม้อแปลงมัน นะครับอืม หม้อแปลงเป็นยังไงไม่รู้ดูไม่ดูไม่ออกเหมือนกัน อ๋อ หม้อแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า จะแผ่นสกิน ดี บี เอ็กซ์ นะครับอย่างนี้นะครับผม อ่า มีอะไรสังเกตเพิ่มอีกนะครับ มีอะไรอีกไหมเนาะค่ะก็มีรหัสของเขาตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่น่าจะฝุ่นเยอะมากนะครับดู ฝุ่นเยอะมากเดี๋ยวเราจะเป่านะครับ เดี๋ยวเป่าให้เขานิดนึงนะครับประมาณนี้เนาะ ถ้าฝุ่นมันเยอะ ประมาณนี้นะครับของแท้ ยู เอส เอ มันเบลอหมดเลยอ่าไม่ปรับเลยเนี่ย เอามาให้ชมกันเฉยๆนะครับ เกรด ยู เอส เอ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ ที่เป็นผลิต ยู เอส เอ นะครับ อืม นะฮะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม มันจะยาวกว่าคอร์สนะ คอร์สจะแค่นี้เอง ใช่ไหม คอร์สจะแค่นี้นะครับ อันนี้จะยาวกว่าคอร์สนะท่านสังเกตดู เอามาให้ชมกันเฉยๆนะครับผม เจ้าของเขาติดจองเรียบร้อยแล้วโอนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอามาให้ดูกันเพื่อเป็นความรู้นะครับนานๆจะมีทีนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เอาให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้ายังไงเดี๋ยว เอาตัวที่แปลกๆที่ไม่ค่อยได้แกะนะเดี๋ยวมาแกะให้ดูนะครับผมอ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ PK Audio ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ PK Audio นะครับ เป็นเกตนะฮะหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ นะครับผมอ่า การปรับนี่ต้องศึกษารายละเอียดนะฮะเราลองเสียงออกจบนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ PK Audio อำลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ